บรรยากาศยามเย็นนะครับเพื่อนๆ ฟ้าหลังฝนนะครับ ฝนตกเมื่อวาน ดูผลพวง กล้วยหอมสามต้นนะครับ หักไปสองครับ เหลือต้นหนึ่ง ตะวันกำลังจะตกดินนะครับผม ที่ทุ่งนาริมแม่น้ำโขง ครับ อันนี้บรรยากาศหน้าข้างๆบ้านที่แอดมินอยู่นะครับ มีอยู่สองหลังนะครับผมแถวนี้นะครับ ชุมชนตรงนี้ห่างกันครับ ห่างกันมาก ได้ยินเสียงแผ่วๆดิสโกเทคมาจากประเทศลาว ครับอันนี้เป็นสวนมะนาวหลังบ้าน นะครับ มีฝรั่ง อ่า นี่ครับเพื่อนๆนำบรรยากาศ ชีวิตบ้านๆบ้านนอกมาให้ชมกันครับ อยู่แบบนี้แหละครับแอดมิน นะครับ อันนี้คือน้ำนะครับ เป็น ยังไม่ได้ดำนานะครับ เป็น ตอ ตอข้าวเก่านะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ ปลูกกล้วยริมคะนา เนื้อที่ไม่เยอะครับ ที่ไร่กว่าๆ แบ่งเป็นบ้านที่อยู่อาศัย ส่วนหนึ่งนะครับ ปลูกบัวหน้าบ้านส่วนหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังเป็น เป็นนาเกษตรตัวอย่างทดลองนะครับ เอาไว้ดูเล่น เอาไว้ สร้างธรรมชาติและครอบครัว เพื่อน โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ